เสี่ยตงหรือฉายานักเลงเก้ายอดในอดีตตรงสะพานพุทธหรือตรงกิ่งเพชร ถ้าเอ่ยชื่อนี้แล้วใครมั่งจะไม่รู้จัก ก็เขานี่แหละเพื่อนสีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นามว่าเปาะเลิศ ไอ้มือปืนมหาการแก๊งนี้หรือถ้าไม่แน่จริงมันคงไม่กล้าเหยียบจมูกเสี่ยตงหรอก ข้านอกจากประเด็นที่อาจเป็นไปได้ บ่อนเถื่อนเรื่องเก่าที่เสี่ยตงล้างมือไปนานกว่า 20 ปี หรือเรื่องใหม่ที่เหลือว่าหนุนหลังใครเปิดบ่อนมันอาจโยงใยไปถึงบัญชีดำขบวนการค้ายาเสพติดเสี่ยจัวก็โดนเก็บไปแล้วเสี่ยโอน้ำก็เพิ่งจะโดนเป่าใต้ มันอาจจะล้างแค้นมาถึงเสี่ยตง นายพลตำรวจแชร์รูปการ มือปืนมหาการควบมอเตอร์ไซค์ไล่ขยี้นักเลงเก่าเก้ายอดขนาบข้างประกบเบนซ์รัวกระสุนพิฆาตเสี่ยตงดวงแข่งปกรอดผืนอเวจีราวปาฏิหาริย์ตำรวจใหญ่แฉประเด็นสังหาร บ่อนเถื่อนเรื่องเก่าๆและอ่านมาจากเหตุบัญชีดำ ขบวนการค้ายาเสพติด ปัจจุบันภายในเมืองหลวงเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นตามลำดับโดยเฉพาะตัวเชื้อโรคของสังคมอันได้แก่บรรดาพวกที่ก่ออาชญากรรมทุกประเภทมันได้สิงสู่ซ่อนเร้นตามตรอกซอกซอย ในแต่ละสถานที่จนนับวันมันจะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีลด เมื่อมันเป็นไส้รูปนี้ผลลัพธ์ต่อไปมันจะเป็นยังไง ก็เหลือจะเดาเหตุการณ์ได้ แต่ที่แน่ๆวันนี้ เสี่ยตงที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้กว้างขวาง มีอิทธิพลมากคนหนึ่งในเมืองหลวง ก็ถูกมือปืนควบรถมอเตอร์ไซค์ไล่สังหารชนิดที่เรียกว่าลูบคมนักเลงเก้ายอด เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เหตุการณ์ลูบคมอิทธิพลเสี่ยตงคนดังรายนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นในเขตท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อขณะนั้น เวลาประมาณ 18:45 น.ของเย็นวันที่ 1 สิงหาคม 2530 ร้อยตำรวจเอกธาตรีธีรพินโยกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวร ก็ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ริมถนนสุขุมวิท 31 ซอยสวัสดีแขวงคลองตันเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบตามระเบียบปฏิบัติแล้ว ก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทมานิตวงสมบูรณ์สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทวิทยาประยูรวงศ์สารวัตรสืบสวน พันตำรวจตรีประสาทชัยสิริสารวัตรสอบสวนจ่าสิบตำรวจเกษมคำวงจ่าสิบตำรวจบุญเลิศจันทวังโสและเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิปอเต็กตึงเมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าภายในซอยมีชาวบ้านทั่วไปกำลังจับกลุ่มมุงดูอยู่ก่อนล่วงหน้าแล้วอย่างมากมายทำให้การจราจรในซอยติดขัดจนยาวเหยียดจึงเพิ่มภาระให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอีกเรื่องหนึ่ง ในที่เกิดเหตุพบรถเบนซ์ 300D สีน้ำเงิน จอดเกยฟุตบาทรั้วบ้านหลังดังกล่าวพังราบไปทั้งแถบซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของพลโทเจียม ยานุไทยนายทหารนอกราชการที่เกษียณอายุไปแล้ว แต่ให้ทนายความซึ่งเป็นชาวต่างชาติเช่าอาศัยอยู่และขณะเกิดเหตุชาวต่างชาติเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านไปพักผ่อนที่พัทยา สภาพรถเบนซ์คันดังกล่าว หม้อน้ำยุบไฟส่องหน้าด้านขวาแตกที่กระจกด้านขวาซึ่งติดฟิล์มกรองแสงสีดำทึบมีรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืน2 นัด กระจกแตกกระจายและกระจกด้านหน้าแตกทะลุเป็นรู คล้ายรอยกระสุนผ่าน และที่ขอบกระจกด้านหน้า ภายในรถพบเศษชิ้นเนื้อติดอยู่เป็นกระจุกส่วนที่เบาะด้านซ้าย คงพบแต่รอยโลหิตกองอยู่บนเบาะรถจนแดงฉาน สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า มีคนนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลตำรวจแล้วหลังจากได้ตรวจสอบสภาพจนละเอียดแล้วได้พบหัวกระสุนปืนขนาด.38 ตกอยู่ภายในรถหนึ่งหัวจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานต่อมา พันตำรวจโทวิทยาประยูรวงศ์สารวัตรสืบสวนและพันตำรวจตรีประสาทชัยสิริสารวัตรสอบสวนได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจจึงได้ทราบว่าคนเจ็บที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนั้นคือนายประสิทธิ์อายุ 54 ปีหรือที่มีคนรู้จักกันในนามว่าเสี่ยตงมีบ้านพักอยู่ในซอยอโศก หรือสุขุมวิทซอย 21 แขวงคลองตันเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครและเป็นประธานบริษัทแห่งหนึ่งในย่านแฮปปี้แลนด์บางกะปิ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตดอกไม้ประดิษฐ์ส่งไปขายยังต่างประเทศโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาขณะนั้นปรากฏว่านายประสิทธิ์หรือเสี่ยตงยังนอนแน่นิ่งอยู่ในห้องฉุกเฉิน โดยแพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่เพราะปรากฏว่าเสี่ยตงถูกยิงด้วยกระสุนปืนเข้าที่ขมับขวาเพียงนัดเดียว วิถีกระสุนปืนไม่ได้วิ่งผ่านเข้าไปในสมองแต่วิ่งแฉลบออกเบ้าตาขวาไปตุงอยู่ที่เบ้าตาซ้ายและนายแพทย์ที่รักษาได้เปิดเผยว่า ถ้าหากนายประสิทธิ์รอดชีวิตก็ต้องตาบอดสนิททั้งสองข้างอย่างแน่นอนขณะนั้นเอง ได้มีร้อยตำรวจเอกสุรศักดิ์สังกัดกองตรวจคนเข้าเมืองบุตรชายของนายประสิทธิ์ได้ทราบข่าวก็รุดมาเยี่ยมบิดาทันทีจากนั้นก็ขอนำตัวบิดาไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลรามาจากการสอบสวนในเบื้องต้นต่อมาทราบว่าก่อนเกิดเหตุที่นายประสิทธิ์หรือเสี่ยตงประธานบริษัททำดอกไม้พลาสติกส่งออกจะถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเสี่ยตงเพิ่งขับรถกลับมาจากอบซาวน่า เพื่อลดน้ำหนักที่ข้างโรงภาพยนตร์วอชิงตันถนนสุขุมวิทและในขณะที่ขับรถมาถึงซอยสวัสดีเสี่ยตงก็ขับรถเลี้ยวเข้าไปในซอยเพราะเป็นทางลัดที่จะขับมุ่งหน้ากลับบ้านได้สะดวกและขณะที่เสี่ยตงกำลังขับรถมาถึงกลางซอยหน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุมีผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนโดยเฉพาะเป็นเด็กชายคนหนึ่งได้มองเห็นคนร้ายสองคนขับรถจักรยานยนต์สีแดงไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนเห็นแต่ว่าคนซ้อนท้ายใส่เสื้อสีน้ำเงินอายุประมาณ 30 ปีเศษขับรถแซงรถเสี่ยตงขึ้นมาด้วยความรวดเร็วแล้วขนาบข้างประกบ จากนั้นคนที่นั่งซ้อนท้าย มันก็ล้วงเอาอาวุธปืนออกมาจากเอวคาดว่าจะเป็นมือซ้ายจ่อไปที่กระจกด้านขวา ซึ่งติดฟิล์มจนหนาทึบมีเสียงดังติดๆกัน2 นัดจากนั้น ก็รีบเร่งความเร็วขับรถหนีไปทางแยกซอยข้างหน้าหายไปส่วนรถของเสี่ยตงหลังถูกยิงก็เสียหลักพุ่งชิดขอบทางขวาขึ้นเกยฟุตบาทและหยุดสงบนิ่งที่รั้วบ้านหลังดังกล่าว ต่อมา หลังจากข่าวเสี่ยตงคนดังได้แพร่กระจายออกไปปรากฏว่าได้รับความสนใจแก่บรรดานายตำรวจระดับใหญ่กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยเฉพาะตำรวจกองบังคับการใต้ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุที่ต้องอยู่ในความรับผิดชอบดังนั้นในวันรุ่งขึ้น พลตำรวจตรีอมร ยุคตนันรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธนูหอมหวนผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ พันตำรวจเอกบุญชูพุ่มวิจิตรรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกรังสีทองไกลแสนผู้กำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลใต้ และพันตำรวจเอกอรรถพงษ์มงคลประสิทธิ์ ผู้กำกับการตำรวจนครบาล 12 ต่างเดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ ประชุมวางแผนการสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามคลี่คลายคดีนี้ทันทีการประชุมวางแผน ได้มีการปิดประตูห้องล็อกไว้อย่างแน่นหนาและกินเวลานานนับชั่วโมงขณะนั้น ได้มีบรรดาช่างภาพผู้สื่อข่าวหลายฉบับต่างก็จับตามองดูเหตุการณ์อยู่ภายนอก จนกระทั่งถึงเวลา ทันทีที่ประตูห้องประชุมเปิดผางออก บรรดาผู้สื่อข่าวต่างก็สอบถามเรื่องความเคลื่อนไหวทันที แต่ในการสอบถามเรื่องราว ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนั้น และพอทราบผลของคนร้ายหรือไม่นั้น ตำรวจทุกคนต่างก็ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดให้ทราบมากนัก ส่วนสาเหตุนั้น ก็ยังไม่ได้กำหนดตั้งเป้าหมายระบุชัดลงไปเพราะมันมีสาเหตุที่เกี่ยวข้องมากมาย โดยเฉพาะในอดีตที่ผ่านมาประมาณ 20 ปีที่แล้วเสี่ยตงจัดว่าเป็นนักเลงมีอันดับคนหนึ่งที่ชื่อว่านักเลงเก้ายอดซึ่งสมัยนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมาก และนักเลงในครั้งนั้นในปัจจุบันก็มีชื่อเสียงดีหลายคนอาทิเช่นเกชาเปลี่ยนวิถีเป็นดาราที่โด่งดังมากและก็เป็นเพื่อนสนิทกับเสี่ยตงด้วย ระยะที่เสี่ยตงมีชื่อเสียงมีอิทธิพล จึงได้มีการเปิดบ่อนการพนันขึ้นหลายแห่งโดยเฉพาะที่ย่านสะพานพุทธและย่านซอยกิ่งเพชรปรากฏว่าเสี่ยตงดังมาก จนได้รับฉายาว่าตรงสะพานพุทธและตรงกิ่งเพชรจึงทำให้เสี่ยตง เริ่มรู้จักกับคนในวงการทั่วไปอย่างมากมายและในจำนวนนี้ มีพันตำรวจโทบุญเลิศเลิศปรีชาอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอีกคนหนึ่ง ที่เสี่ยตงรักใคร่และมีความสนิทสนมกันมาก และในเวลาต่อมาเมื่อเสี่ยตงมีฐานะการเงินดีแล้วเสี่ยตงก็วางมือเรื่องบ่อนการพนันทั้งหมดและหันมาเอาดีทางด้านธุรกิจดอกไม้พลาสติกส่งออก ส่วนเรื่องจะเป็นนายทุนหนุนหลังให้ใครเปิดบ่อนการพนันหรือเปล่านั้น นายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งกล่าวว่ากำลังสืบหาข้อมูลอย่างเร่งรีบเพราะอาจเป็นสาเหตุล้างแค้นกันได้ สำหรับอีกสาเหตุหนึ่งนายตำรวจระดับใหญ่คนหนึ่งได้เปิดเผยให้ทราบว่าที่เสี่ยตงคนดังถูกคนร้ายหมายปองชีวิตนั้นอาจจะมาจากเรื่องบัญชีเก็บชีวิตของขบวนการยาเสพติด ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ได้มีการฆ่ากันตายมาแล้วถึง2ราย รายแรกนั้นเป็นรายของเสี่ยจั๊วที่ถูกมือปืนบุกยิงตายคาห้องน้ำในสถานอาบอบนวดชื่อเจ้าพระยา3ส่วนรายที่2ต่อมาคือเสี่ยโอน้ำถูกมือปืนยิงตายหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในเขตท้องที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตัน และคาดว่ามือปืนที่ยิงเสี่ยตงนี้อาจจะเป็นมือปืนชุดเดียวกันกับที่ยิงสองเสี่ยตายมาในครั้งแรกเพราะลักษณะการทำงานของมือปืนดังกล่าวกระทำอย่างอุกอาจและใจเย็นมากโดยเฉพาะฝีมือในการใช้อาวุธปืนมีความแม่นยำและแน่นอนมากด้วยซึ่งเรื่องขบวนการยาเสพติดนั้น เสี่ยตงจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ต้องสืบสวนกันให้แน่ชัดต่อไปแต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า ทางด้านฝ่ายตรงข้ามของเสี่ยตงนั้นจะต้องเป็นเจ้าพ่อที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งเพราะรู้ดีว่าเสี่ยตงนั้นก็เป็นคนมีอิทธิพลมากแต่ฝ่ายตรงข้ามก็รู้ก็ยังไม่เกรงกลัวในบารมีแต่อย่างใดและแม้จะรู้ว่าทางฝ่ายเสี่ยตงมีลูกชายเป็นนายตำรวจถึง3คนซึ่งมันก็น่าแปลกที่ฝ่ายตรงข้ามของเสี่ยตงยังส่งมือปืนมาปฏิบัติการอย่างอาจหาญชนิดไม่มีความสะทกสะท้านแต่ประการใดไม่คาดว่าฝ่ายโน้นจะต้องมีอิทธิพลเหนือเสี่ยตงอย่างแน่นอน ไม่งั้นคงไม่กล้าลูบข่มอิทธิพลนายตำรวจใหญ่ผู้นั้นกล่าว และที่โรงพยาบาลรามาสถานที่ที่เสี่ยตงนอนพักรักษาบาดแผลอยู่ ได้มีบรรดาญาติและลูกๆของเสี่ยตง มาเฝ้าอยู่ด้วยความห่วงใยปรากฏว่าทุกคนอยู่ในลักษณะที่มีอาการเครียดแค้น ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากสำหรับอาการของเสี่ยตงนั้น แพทย์ได้ช่วยเหลือจนปลอดภัยแล้วแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังไม่สอบปากคำคงรอให้บาดแผลดีขึ้นก่อนและคาดว่าทันทีที่เสี่ยตงให้การได้ เหตุการณ์คงจะต้องเผยถึงสาเหตุให้ทราบกันอย่างแน่นอน ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ